ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำน้ำโชคนะคะ โอ้ยฝ่าวค่ะเทิงจะไปธุระเทิงจะมาขึ้นตัวเลขให้กะฝ่าวก็เอฟ เอฟซีเนาะค่ะ เอาเขาจะไปเร็วๆเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะขึ้นการบ้านให้นะเนาะค่ะ ถ้าการบ้านเนาะค่ะเอ่อแม่ครูฝ่าวเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน อันนี้เป็นหลักสิบเนาะค่ะ หลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยมีแปดกับเอ่อสองเนาะค่ะ มีแปดกับสองนะคะ หกกับศูนย์เนาะค่ะ หกกับศูนย์แต่เก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกัน เพิ่นจะเด่นอยู่ที่ที่หกเนาะค่ะ แต่เพิ่นว่ากลับหัวให้เอ่อพ่อใหญ่นะเมเดอร์เนาะค่ะ ก็คือเลขเก้าเนาะค่ะ <coughs> เก่ากับบ่งามบ่งามเด้ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ เฮาสามารถจับคู่ได้เนาะค่ะเฮาเอาเก้าไปใส่เก้าสองเก้าศูนย์จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแปดนี่เฮาใส่หยังได้ก็เอาไปได้เนาะค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดมีตัวเลขที่อยู่ในใจอยู่แล้วแปดสามแปดห้าจังสี่ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าแปดสองก็ได้เนาะค่ะแปดศูนย์ก็คงจะบ่แม่นเนาะสำหรับตัวเลขเอ่อสูตรหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะ แต่แม่ครูชอบอยู่เด้อค่ะแม่แม่ครูชอบไปอยู่ที่เอ่อหลักหลักสิบเนาะค่ะแม่ครูชอบไปอยู่หลักสิบ เอ่อแต่หลักหน่วยเนาะค่ะหลักสิบแม่ครูชอบอยู่เก้าเนาะค่ะส่วนหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยแม่แม่ครูชอบสองเนาะค่ะ ปูนาโคเนาะค่ะปูนาโคมีหกเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะค่ะเลขสามตัวของท่านจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าสำหรับปูนาโคเนาะค่ะน้องเพิ่นฝันเลยเนาะค่ะอันนี้จะเป็นตัวเลขที่ฝันเนาะค่ะเป็นตัวเลขที่ฝันแต่ว่าเอ่อมันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่อยู่แบบนี้เลยเนาะค่ะกับว่าจะเปลี่ยนแปลงอีหยังมากมายแต่ก็จะมีหนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะอันนี้คือตัวเลขของปูนาโคเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจอยู่เพิ่นก็อวยพรมาให้พร้อมเนาะค่ะสำหรับปูนาโคปูนาโคนี่เนาะค่ะ ลองพิจารณามึงเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อค่อนข้างที่จะแม่นอยู่เนาะค่ะสำหรับปูนาโคเนาะค่ะ ส่วนปูสกลเนาะค่ะปูสกลเพิ่นยังบ่ทันได้ส่งให้เด้อเพิ่นทันได้ส่งให้เพิ่นจะส่งให้ตอนเย็นที่เดียวเลยเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นอยากคัดโตที่เน้นๆให้เฮาเนาะค่ะแม่ครู่กะถ้าเพิ่นส่งให้แม่ครู่จะเฮ็ดไลฟ์สดขึ้นเลยเนาะค่ะศูนย์เก้าหกเจ็ดเนาะค่ะศูนย์เก้าหกเจ็ดเนาะค่ะของปู สามเจ จ็ด เก้า ศูนย์เนาะค่ะแม่ครู่จับคู่ให้เนาะค่ะแม่ครู่จับคู่ให้มีเก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์สามที่แม่ครู่จับให้เด้อสำหรับของปูเนาะค่ะ ส่วนเลขสองตัวของเพิ่นจะเป็นหกสองและสามห้าเนาะค่ะ เด่นที่สุดคือเก้าเนาะค่ะเด่นที่สุดศูนย์อยากแลนคอยเพิ่นมาศูนย์มันอยากแลนคอยที่แม่ครู่เอ่อเฮ็ดมื้อคืนนะคะเก่ามันจะแลนแห้งเนาะค่ะแต่ยังไงปู่ก็ยังมองเห็นศูนย์อยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เฮาหูเนาะค่ะแต่มันจะอยู่ในวงเลยตัวที่ท่าน ตัวตัวที่เพิ่นเด่นให้เนาะค่ะก็คืออยู่ในวงอยู่เนาะค่ะเอ่อสองตัวก็จะเป็นหกสองเนาะค่ะแล้วก็สามห้าเนาะค่ะก็พิจารณาเอาเนาะค่ะ เอ่อตัวเลข ของปูสกลเนาะค่ะปูสกลกับปูกาฬสินธุ์จะขึ้นตอนเย็นแม่ครู่จะไล่สดให้เลยนะคะ เลขการบ้านของแม่ครูงวดประจำวันที่สิบหกเนาะค่ะ สิบหก เพิ่นว่าไอ้เขียนนั่น นั่นให้แน่เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ <laughs> เขียนวันที่ให้แน่เพิ่นว่า มันจังบ่ได้สับสนบ่ฮู้เอ่อ นี่เนาะค่ะ เลขการบ้านเนาะค่ะแม่ครู่จะมีเก้าจริงๆแม่ครู่จะเฮ็ดศูนย์เนาะค่ะแม่ครู่รีบมันจะเป็นศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามจังสี่เด้อค่ะศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะค่ะ สามห้าสามแปดสามเก้าเนาะค่ะห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเนาะค่ะแล้วก็หกสองแม่ครู่จะเน้นเอาแค่เอ่อตัวตัวนี้คือแม่ครู่เล่นจริงเนาะค่ะแม่ครู่เอาจริงเนาะค่ะตัวที่มันขีดเส้นใต้เนาะค่ะส่วนผู้ที่เอ่อจะเอาเลขตัวเดียวก็คือเอ่อแม่ครู่จะมีมีเลขหลักหน่วยหลักสิบให้เนาะค่ะเลขหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะถ้าเก้าตัวเดียวเอ่อแม่ครู่จะมันมั่นใจอยู่ที่เก้าและศูนย์เนาะค่ะงวดนี้แม่ครู่จะมั่นใจอยู่ที่เก้าและศูนย์ สำหรับตัวเลขที่ทุกคน อยากได้นะคะลองลองก็จะเป็นหลักหน่วยเลยนะคะ ลองสิเป็นหลักหน่วยคือแปดกับสองเนาะค่ะตัวเด่นๆเดี๋ยวแม่ครู่คัดอีกก่อนในใจตอนนี้ก็คือเก้าเนาะค่ะเก้าตัวเดียวเลยเนาะค่ะคิดว่าเป็นเงินเลยค่ะเก้า สำหรับผู้อยากวิ่งลูดเนาะ เลขสามตัวเนาะค่ะสามตัวก็จะมีเอ่อหกหนึ่งเจ็ด ห้าสองหกเนาะค่ะสองสามห้า หกห้าเก้า เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะอันนี้คือเลขสามตัวที่แม่ครู่ให้เป็นการบ้านเนาะค่ะ อ๋อแม่ครู่เน้นตัวใดแม่ครู่ก็จะขีดเส้นใต้เนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะนี่คือตัวเลขของการบ้านของแม่ครู่สำหรับมือนี้เนาะค่ะ ค่ะกะพิจารณาเอาเนาะค่ะตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครู่ให้เนาะค่ะเพราะว่าเอ่อแม่ครู่กับบรูคือกันว่าตัวเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะมาย้ำอีกเทียนึงเนาะ สำหรับเลขสองตัวเนาะค่ะจะตัวนี้เอาศูนย์ไว้ข้างหน้าเด้อค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สามนะคะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าเนาะค่ะที่แม่ครู่ให้รอบนี้เนาะค่ะเลขเลขสามจะมีสาม ห้า สาม แปด สาม เก้าแม่ครู่จะเน้นสองคู่นี้เนาะค่ะตัวนี้จัดปอจัดอยู่แม่ครู่จัดจริงเนี่ยค่ะแต่ว่าแม่ครู่จะเอาล่องเนาะ เอ่อ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเนาะค่ะแล้วก็หกสองเนาะค่ะอันนี้คือเอ่อแม่ครู่ได้จัดจริงเนาะค่ะอันนี้คือตัวเลขที่ได้จัดจริงเนาะ ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะ ส่วนเลขสามตัวเนาะค่ะส่วนเลขสามตัวก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะก็จะมีหกหนึ่งเจ็ด ห้าสองหก สองสามห้า หกเก้าห้า เก้าเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะที่แม่ครู่จับให้เป็นการบ้านเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขของปู่ถ้าใครไม่เข้าใจเนาะค่ะ จับจังไดเนาะค่ะนี่ค่ะแม่ครู่จะจับให้แม่ครู่จะวิ่นเอาอยู่ในนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นสามเก้าเก้าสามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์เนาะค่ะแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ เอ่อเป็นอย่างแม่ครู่ถึงได้จับแบบนี้คือในวินนี่เฮาเฮาเอามาเบิดเนาะค่ะอยู่ในวินนี้เนาะค่ะ ค่ะเอ่อ ตัวเลขที่เราแต่งขันทุกครั้งไม่เคยหนีจากนี้เลย จะบ่เคยหนีจากนี้เนาะค่ะจะบ่เคยหนีจากเลขสี่คู่นี่เนาะค่ะมันก็ยังอยู่แบบหกเจ็ดเจ็ดหกอีหยังจังสี่อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะเออแม่ครู่บ่ได้เขียนเจ็ดหก คือเอ่อตัวตัวที่วินเนาะค่ะ เจ็ดหกตัวหนึ่ง เนาะเจ็ดหกอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะถ้าชื่นชอบหรือสนใจเลขของปู่ดำก็สามารถแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เมื่อคืนแม่ครูฝันเห็นใจบุญเนาะค่ะเห็นใจบุญเพิ่นขี่รถคันใหม่ของเพิ่นมาหาแม่ครูเนาะค่ะแล้วก็พาเอ่อแม่ครู เอ่อไปเฮ็ดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นมาเฮาเฮาไปหม่องนี้ซะก่อนจังไปเมืองหมอลำนะคะมาขึ้นรถนำกันเพิ่นบอกเนาะมาขึ้นรถนำกัน เลขงวดนี้เนาะค่ะแม่ครูเชื่อว่าน่าจะขึ้นอีกหนึ่งแต้มเหมือนเดิมเนาะค่ะเพราะว่า เมื่อคืนฝันเห็นใจบุญอีกแล้วค่ะฝันเห็นใจบุญกับทีมงานนี่ล่ะโดยเฉพาะเอ่อ หน้าคน ก็มีใจบุญแล้วก็สามีเพิ่นเนาะค่ะสามีเพิ่นแม่ครูเห็นเนาะค่ะเพิ่นว่าป้าป้าพะซั่นเฮากินข้าวแล้วเฮาไปเมืองหมอลำ แล้วสิพาไปเอาเลขเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแม่ครูเชื่อว่าใจบุญน่าจะถูกเลขอีกเนาะค่ะน่าจะถูกเลขกับแม่ครูอีกเนาะค่ะ บ่รู้ว่า รถเพิ่นน่ะ เป็นขั้นใดพร้อมเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะโทรไปสอบถามแล้วจะไล่สดให้มึงพร้อมเนาะค่ะ ว่าน้องใจบุญได้ตัวเลขตัวดีตัวใดเนาะค่ะพิจารณาเอาเลยค่ะจังใดก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากจะไปฟังเล่าวก่อนค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะไล่สดให้มึงเด้อค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากปู่ดำและกับแม่ครูเนาะค่ะคลิปนี้แม่ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ